โอเค เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เก้าวันเต็มๆนะครับ แปดเก้าวันเต็มๆนะครับสำหรับ สิบห้า เล่มนะครับ แต่กองอยู่ตรงนี้มัน สิบ สิบเท่าไหร่ สิบสาม นะในนี้ สิบสาม นะครับ มีเล่มเล็กอยู่นี่นะครับ สองเล่มนะครับ ตัวนี้เป็นเล่มบางนะ ที่ว่าผมเคยบอกว่าผมจะเอาเองแล้วมีลูกค้าจะเอานะครับ มันค่ำแล้วนะครับ สีมันจะมืดๆหน่อย วันนี้ก็ที่จริงว่าจะลองให้ดูนะ แต่ว่าคงคงจะไม่ได้ลองเพราะมันมันสายแล้วแล้วแล้วผมก็ ล้ามากๆเลย ผมบี้ทั้งวันเลยครับวันนี้ ผมบี้งานทั้งวันเลย ผมจะได้มันจะได้เสร็จตามกำหนดนะครับ ชุดนี้ก็เป็นงานผานไถนะครับ ด้ามพยุงนะครับ พยุงแดงนะครับ พยุงพยุงสีอย่างนี้ไม่ค่อยมีนะ นี่น่าจะสุดท้ายแล้วแหละ ไม่รู้ว่าจะได้อีกเมื่อไหร่นะครับสำหรับพยุงสีแบบนี้นะแต่ต่อไปก็จะคงจะมีสีประมาณแบบแบบนี้นะ สีแบบนี้จะหาง่ายหน่อย แต่ผมจะพยายามหามาให้นะสีแดงส่วนมากมันจะ ถ้าซีดขาวกว่านี้แล้วผมก็ไม่ค่อยอยากทำแล้วครับมันมันไม่ค่อยสวยนะผมจะหา แดงๆให้นะครับ จะได้สวยๆนะครับ อ่าสำหรับคนที่ สนใจนะครับ ประมาณเดือนหน้าเดี๋ยวผมจะทำอีกนะครับ เดือนนี้เดี๋ยวก็จะติดสงกรานต์หลังสงกรานต์แล้วผมจะทำมีด เดินป่าให้ ลูกค้านะครับ เดี๋ยวมีดครัวก็ประมาณ เดือนเดือนหน้านะเดี๋ยวผมจะเริ่มทำใหม่ครับ ก็จะเป็นมีดแร่อย่างนี้แหละ เพราะว่าปีนี้ผมตั้งใจว่าผมผมจะเน้นทำมีดแร่ขายนะครับว่า มันค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะเพราะผมทำงานคนเดียวนะครับ ถ้า ผมทำหลากหลายเกินไปเนี่ย มันมันจะมั่วนะครับ งานมันจะมั่วอยู่ในหัวของเรานะครับ เพราะว่าหัวหัวผมไม่ค่อยหลากหลายนะครับ ผมจะ ถนัด ถนัดงานด้านเดียวเป็นหลักนะครับ คือคือจะให้มันดีไปเลยนะครับ จะถ้าถามว่ามีดพวกนี้ดีกว่านี้ได้ มันดีกว่านี้ได้นะครับ แต่ราคามันจะดีดขึ้นตามระยะเวลาในการทำงานนะครับ ผมคิดค่าแรงตามวันเวลานะครับ แล้วก็ คิดตามวันเวลาเป็นหลักแหละ แต่มีดพวกนี้จริงๆอ่ะมันทำวันละเล่มนะ วันละเล่มวันละเล่มน่าจะเสร็จอยู่นะครับ อาจจะเสร็จวันที่สองมากกว่า มันไม่ใช่ว่าวันเดียวเสร็จ ถ้าสมมติว่าเรามา เริ่มตั้งแต่ตัดเหล็กตัดอะไรเลยนะ ตัดเหล็กตัดไม้ตัดอะไรวันเดียวไม่เสร็จนะครับ อ่า ที่มันเสร็จเร็วเพราะว่า เราขึ้นรูปมีดอะไรไปแล้ว แล้วก็เตรียมไม้เตรียมอะไรไปแล้วนะครับ มันจะมันจะเร็วมันจะได้อยู่ วันละเล่ม ถ้าเกิดว่าเตรียมของไว้แล้วนะ แล้วก็มาใส่แล้วชุบอะไรใส่เนี่ยมันจะได้วันละเล่มนะครับ แต่ว่าเราจะเน้นทำทำเยอะ ถ้าเราทำเยอะเนี่ยระยะเวลามันจะย่นลงมานะครับ เพราะว่า แต่ว่าทุกเม็ดของเวลานะมันจะอัดแน่นไปหมดเลยนะครับ คือคือเราจะพักผ่อนน้อยมากเลยนะครับ เราจะบี้งานให้หนักๆขึ้นนะครับ แต่ถ้าวันละเล่มที่ผมหมายถึงก็คืออาจจะมีการรอกาวแห้ง อาจจะมีการรอนู่นนี่นั่นมันจะ มันก็เลยเป็นอย่างนั้นมากกว่านะ แต่ถ้าอัดทีเดียวหลายๆเล่มอย่างเงี้ยมันจะ มันเหมือนจะได้กว่านะครับ แต่ว่ามันก็จะเหนื่อยกว่า เพราะว่าเราจะไม่ได้พักเลย พักน้อยมากครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะจัดส่งให้นะครับ คนที่ส่งที่อยู่มาแล้วก็ เดี๋ยวผมจะแพ็คส่งให้ค่ำคืนนี้แหละครับ แล้วก็วันที่สิบผมก็จะส่งให้เลยนะครับ ปลายทางก็รอรับได้เลยนะครับ เดี๋ยวใครที่จะพร้อมโอนเดี๋ยวผมส่งบัญชีให้นะครับ โอเค ส่วนใครที่อยากได้ก็ติดตามไว้นะครับ ติดตามไว้แล้วก็เดือนหน้าเดี๋ยวผมจะเริ่มทำแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดมาให้จองอีกนะครับ นะครับ โอเค สวัสดีครับ